ข้าแต่พระบิดา ลูกขอยกเสียงอธิษฐาน ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อ เผื่อผู้ที่กำลังประสบปัญหาทางการเงิน ผู้ที่แบกรับภาระหนักจนหัวใจเจ็บปวด ผู้ที่ต่อสู้กับความไม่แน่นอนและความกลัว ขอพระองค์ทรงโปรดเล้าโลมจิตใจของพวกเขา ปลอบโยนหัวใจที่กำลังร้องไห้และทุกข์หนัก ขอสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาคุ้มครองจิตใจ ขอทรงประทานกำลังเรี่ยวแรง เพื่อเขาจะมีกำลังขึ้นมาใหม่ และประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของพวกเขา ขอทรงเปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์ เทพระพรแห่งการจัดเตรียมให้แก่พี่น้องที่ขัดสน ขอทรงเปิดประตูแห่งโอกาสใหม่ ที่พวกเขาจะได้เห็นการอัศจรรย์และการทรงช่วย เพื่อพวกเขาจะได้เป็นพยานถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับการอวยพรที่จะหลั่งไหลมาสู่ผู้ที่ขัดสน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน